คุณกำลังรับชมช่อง Luxury Auto ช่องที่รวมที่สุดของยนตรกรรมหรู เทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยและรีวิวรถที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่กลับมาพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยี Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า คือ SUV ขนาดเล็กที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของคนเมืองยุคใหม่อย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ด้วยเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนกระจังหน้าใหม่แบบรังผึ้งขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED พร้อมเส้น Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบคม ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และซุ้มล้อที่ออกแบบให้ดูแข็งแรง เสริมความดุดันแบบ SUV เต็มตัวด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายแบบ LED ที่พาดยาวเชื่อมต่อกันเพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะได้สัมผัสกับความทันสมัยระดับพรีเมียม หน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอเรือนไมล์ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน เบาะนั่งออกแบบใหม่นั่งสบายวัสดุดูหรูขึ้นชัดเจนพื้นที่ภายในถูกปรับให้กว้างขวาง ทั้งในส่วนผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากมาย เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ทั้งตอนหน้าและหลังรวมถึงระบบเสียงจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทาง ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าพร้อมเกียร์ อี ซี วี ที ที่ตอบสนองได้ดีในทุกสถานการณ์ ขับขี่ในเมืองก็คล่องตัวขึ้นทางลาดก็ไม่มีปัญหาและที่สำคัญประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มแบบไม่มีกัก ด้วยชุด Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย เพิ่มความปลอดภัยทุกจังหวะในการใช้งานจริง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังยังคงกว้างขวาง และสามารถพับเบาะหลังได้แบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้น พร้อมฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและเซ็นเซอร์เท้า เพิ่มความสะดวกในทุกสถานการณ์ Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ผสมผสานความสปอร์ต ความหรูหรา และความประหยัดเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถขนาดกำลังดี มีเทคโนโลยีล้ำสมัยและพร้อมใช้งานได้ทุกวัน หากคุณชื่นชอบรถยนต์ที่ทั้งดูดี ขับดีและคุ้มค่านี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม นี่คือรีวิวจากช่อง Luxury Auto หากคุณชอบคอนเทนต์แนวรถยนต์พรีเมียม รีวิวรถเปิดตัวใหม่และเทรนด์ยานยนต์ล่าสุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ